สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ พรุ่งนี้นะครับเตะแล้วตีสองนะครับ อย่าลืมวันที่สิบหกตีสองก็ ก็คือคืนวันที่สิบห้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คู่แรกลิเวอร์พูลนะเปิดสนามเจอบอร์นมัธนะครับ อีกคู่ก็แอสตันวิลล่านะครับ ตามมาหกโมงครึ่งนะครับนิวคาสเซิล ไบรตันเจอฟูลแลมนะครับสามทุ่มสเปอร์สามทุ่มนะครับ เจอเบอร์ลี่นะครับซันเดอร์แลนด์สามทุ่มเวสต์แฮมนะครับ แล้วคู่ปิดท้ายก็ห้าทุ่มครึ่งนะครับแมนซิตี้วูฟนะครับผม ส่วนวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ก็จะมีเชลซีนะครับคริสตัลพาเลซนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับแมนยูเจออาร์เซนอล นะครับผม สี่ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วน <coughs> วันคืนวันจันทร์นะครับ ก็จะมีลีดเอเวอร์ตันนะครับ อีกคู่หนึ่งปิดท้ายนะครับผม เนาะ ก็มาดูความ ยากง่ายนะครับ เรามาดู ดูทีมผมแล้วกันนะครับ ก็จัดก็จากซาร่านะครับ มีซาร่า ถึงราคาจะแพงหน่อยก็เอามานะครับ สิบสี่จุดห้า เหมือนปีที่แล้วอ่ะ ไม่มีซาร่าใครแบบไม่มีซาร่าไม่มีฮาแลนด์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองดู บางที <coughs> ตัวแพงๆเวลาซื้อ ซื้อมามันซื้อซื้อยากซื้อทีหลังนะครับ มันต้องหมุนหลายตัวนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอาใช่ไหมเราก็ขายแล้วเราก็ ไปซื้อใหม่เงี้ยมันก็ดีกว่านะครับ ส่วนมาก ผมไม่แน่ใจว่าเขามีหรือเปล่านะ แต่ผมต้องมีซาร่านะครับ กัปตันด้วยนะครับ ส่วนฮาแลนด์ผมไม่มีนะครับ แมนซีผมเอา ลี เลียน เจนเดอร์มานะครับ ถ้าอ่านผิดก็แนะนำกันได้นะครับผม ส่วนผู้รักษาประตูนะครับ เอา เพียรี่มานะครับ ของลีดนะครับ เจอเอเวอร์ตันคู่สุดนัดสุดท้ายนะครับ วันคืนวันจันทร์ตีสอง ส่วนกองหลังก็เปโดโปโลนะครับ เจอบอลเบอร์ลี่นะครับ ได้อยู่ ส่วนโมริโลนะครับ เจอเบนฟอร์ดกับโควิลเลียมนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เกมรับฤดูกาลที่แล้วดีนะครับ ก็เลยอ่ะเอามาลองดูหน่อยละกันนะครับผม ส่วนกองกลางนะครับ กองกลางก็จะมีซาร่านะครับ เจอบอลมัดลิเวอร์พูลปีนี้ก็เสริมเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้เอาตังค์มาจากไหน รวยมาก <laughs> เยอะจริง เยอะจริง ปีนี้ซื้อนะครับ แต่ละตัว ก็ลองดูนะครับ ถ้าได้อีซักมานี่โหดเลยนะ ไม่แน่ใจว่าจะขายหรือเปล่า เหมือนอีซักข่าวก็ ทะเลาะกันแล้วนะครับ กับนิวคาสเซิลนะครับผม อยากมาลิเวอร์พูล แต่นิวคาสเซิลก็ไม่อยากขายลิเวอร์พูล เพราะว่า ต้องขายมาก็เหมือน ยื่นอาวุธให้คู่ต่อสู้นะครับ บางทีผมว่ามันก็พูดยากนะ เรื่องแบบนี้ใช่ไหม ลิเวอร์พูลก็จะโหดขึ้นไปอีกนะครับ ถ้ามีอีซักนะครับผม แต่ผมว่า <coughs> อีซัก ตอนตอนที่ไม่เจ็บอ่ะยิงได้นะครับยิงได้เล่นได้นะครับแต่ถ้าเจ็บ ก็หายไปพักหนึ่งนะครับอิซัก นะครับผม ส่วนพาเมอร์นะครับปีที่แล้วก็ดีนะครับครึ่งครึ่งฤดูกาลแรก พอ หลังปีใหม่นะครับพาเมอร์ก็ไม่รู้หายไปไหน หายไปเลยนะครับหลังปีใหม่เหมือนแบบ ไม่รู้ว่าแบบว่ามันเตะหลายถ้วยเกินจนมันแบบไม่ไหวหรือว่ายังไงนะครับหรือว่าโค้ช พอโค้ชแบบ อะไรนะบอกว่าเออเรา ไม่ได้แบบลุ้นแชมป์อะไรเงี้ยก็ฟอร์ฟอร์มเชลซีแล้วก็ตกไปเลยนะครับส่วนพาเมอร์ก็หายไปเลยก็ต้อง ต้องตัดใจขายไปนะครับผม ส่วนเฟอร์นันเดสนะครับเฟอร์นันเดสก็ เจออาร์เซนอลเลยนะครับนะเปิดสนาม ในบ้านนะครับแมนยูก็ได้กองหน้ามาใหม่นะครับเซตโก้นะครับแล้วก็ กองกลางเอ่อหน้าต่ำหน้าต่ำก็มีเอมบูโมคุนย่านะครับก็น่าสนใจทีนี้เฟอร์นันเดส ก็น่าจะลงต่ำขึ้นมาหน่อยน่าจะจ่ายได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วก็จ่ายเยอะอยู่นะแต่มันไม่มีคนทำนะครับเราดูดูปีนี้ที่ว่า พอคุณย่ามาแล้วเอบูโบมาเซตโก้กองหน้ามาอีกนะครับจะเป็นยังไงนะครับผม เสียดายไม่ ได้รักษาผู้รักษาประตูเนาะ ก็เห็นว่าจะได้อะไรนะ <coughs> ดอนนารุม่ามานะครับจาก เปเชนะครับ เปเชก็ โค้ชเปเชก็บอกว่าจริงๆดอนนารุม่าเขาก็ก็เก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามัน โค้ชเปเชเขาอยากได้อีกสไตล์หนึ่งนะครับผม ก็เลยต้องหาผู้รักษาประตูใหม่นะครับส่วนดอนนารุม่าก็น่าจะ ปล่อยหมดสัญญาไปนะครับแมนยูก็น่าแมนยูสนใจที่จะดึงมานะครับถ้าได้มานี่ผมว่าก็ก็ดีนะครับสำหรับแมนยูนะครับผู้รักษาประตู แทนอังเดโอนาน่านะครับที่แม่งไม่รู้ผีเข้าผีออกมันเดิน จะเป็นยังไงนะครับปีฤดูกาลนี้นะครับสำหรับโอนาน่าแม่ง อะไรไม่รู้นะครับผม เฮนเดอร์สันนะครับเบรนท์ฟอร์ด กองกลางนะครับราคา ห้าจุดห้า นะครับผม เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดูซิว่ามีเจอใครบ้างนะครับสามนัดแรกเจอเบรนท์ฟอร์ดคริสตัลพาเลซเวสต์แฮมนะครับได้อยู่ ตารางดีนะครับผม <coughs> ก็ กี่เกมอ่ะหกเกมนะครับหกเกม เจออาร์เซนอลทีมเดียวนะครับที่หนักก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอเคส่วน แมนซินะครับ ไทจานี่นะครับเรนเจอร์ผมก็ไม่ได้ดูนะ pre-match อะไรก็ลองดูแล้วกัน แต่ก็ต้องลุ้นเป๊ปอีกนะว่าจะได้ลงไหมนะครับสำหรับแมนซิตี้ตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับ ส่วนวัตคินก็ โอเคอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์วัตคินโหดนะครับ ถ้า top top form หน่อย นะครับผมก็มีข่าวกับแมนยูพักหนึ่งนะครับ แต่ ไม่มา เหมือนจะมาไม่มาอยู่นะครับ ตารางก็ดีจนถึงนู่นเลยนัดที่แปดนะครับ ตาราง เจอนิวคาสเซิลเบรนท์ฟอร์ดคริสตัลพาเลซนะครับซันเดอร์แลนด์นี่เขียวเบอร์ลี่ได้นะครับผม เดี๋ยวเจอแมนซีครับ ยากนะซิก้าแมนซีริเวอร์นี่ก็น่าจะสลับได้นะครับ ก็ต้องรู้ว่าสลับกับใคร นะครับผมแล้วก็ โซลันเก้อีกตัวหนึ่งก็ไม่ต้องสืบนะครับ อันนี้การันตีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเข้าฟอร์มนี่ก็ยิง ถ้าไม่เจ็บนะ สำหรับสเปอร์นี่ตารางเขียวเลย มีเจอแมนซีนะครับ เกมที่สองก็สีแดงแค่นั้นนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ก็มีเท่านี้เนาะตัวสำรองก็ดูอัฟกานะครับ สี่จุดศูนย์ ไม่รู้เป็นไรแกขึ้นเหลืองเลยเนี่ย <coughs> แหลกฟิตเนสเฉยๆนะครับ เบอร์ลี่ซื้อมานะครับ สี่จุดศูนย์ นะครับ เอามาเป็นตัวสำรองนะครับ ส่วนกองหลังก็ ตัวสำรองตัวแรกก็เป็นกองหน้าลีดนะครับ เจอเอเวอร์ตันเผื่อ เผื่อแมนซีไม่ได้ลงก็ลีดไปนะครับผม แล้วก็เอสเตเว่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สำรองนะครับผม สำรอง สี่จุดศูนย์ นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ฟูลแลมนะครับ ฟูลแลมก็เอนเดอร์สัน สี่จุดห้า นะครับ สำรองเหมือนกัน เก็บไว้นะครับผม ก็ลองดูว่า ใครจะทำงานไม่ทำงานนะครับ วีคแรกบางทีมันก็ยัง นะ ก็ต้องต้องลุ้นกันต้องดูกันต่อนะครับ ว่ามันจะยังไง โอเค ก็ส่วนกัปตันนะครับ กัปตันผมก็ยังซาร่านะครับ บอลมัดก็ยังไว้ใจซาร่าอยู่นะครับ รองกัปตันก็ให้พาเมอร์ไป นะครับ เฟอร์นันเดส รองกัปตันน่าจะไม่ไหวนะครับ เจออาร์เซนอล ก็ ก็ไม่แน่นะ นัดแรกในบ้านด้วย ยิงอาร์เซนอลซะหน่อย ให้รู้เรื่องกันไปนะครับ โอเค มีเท่านี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หวังว่าจะ <coughs> มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ เจอกันนัดเปิดฤดูกาลนะครับผม สวัสดีครับ